สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องเดินทางมาทางบ้านคำเลาะนะครับ <coughs> ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ พอดีว่ามื้อวานนะครับ <coughs> มื้อวานได้มาเฮ็ดจานให้ลูกค้าเพิ่นนะครับ จานดาวเทียม <coughs> ก็เลยพอดีมาพ้องัวนะครับ มาพ้องัวงาม <coughs> มื้อวานก็มันเป็นเวลางานเนาะ บ่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิป สำหรับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาช่วงเช้านะครับ กลับมาถ่ายคลิปงัวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเจ้าของงัวเพิ่นหลายๆ เนาะครับ ที่ให้ถ่ายคลิปในเทื่อนี้นะครับ ไปเบิ่งงัวกันเนาะครับ <coughs> นี่เนาะครับพี่น้องครับ งัวผู้น้อยเนาะ ตัวนี้ลูก สำหรับลูกแม่นี่นะครับ <coughs> แม่เพิ่นก็นอนแล้วครับ กินหญ้า กินหญ้าอิ่มแล้ว อาจสิอิ่มแล้ว เพราะว่าหญ้า แปลงหญ้าเพิ่นหลายเนาะ แปลงหญ้าเพิ่นหว่านไว้เนาะ หญ้าหลายครับ งัวเพิ่นก็มีอยู่สามตัวเนาะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็น พุ้นละแปลงหญ้าเพิ่น ส่วนเทิงๆ พุ้นเพิ่นก็ได้หว่านไว้เนาะครับ <coughs> นี่แหละครับพี่น้อง สิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็คือแปลงหญ้าเนาะครับ ถ้าอยากสบายก็ต้องเตรียมแปลงหญ้าไว้แบบนี้เนาะครับ ฝนตกฝนลงก็เฮาสิได้สบายเนาะครับ หรือว่ามื้อที่เฮาไปธุระ เฮาก็บ่จำเป็นต้องได้ไปไล่ไปเลี้ยง ไล่ทุ่งไล่หยังเนาะ <laughs> งามครับ งาม เป็นงัวพื้นบ้านเนาะ งัวพื้นบ้าน แต่เป็นงัวที่งามเนาะ นี่เป็นแม่เขาเนาะ แม่ ถือว่าเป็นงัวที่คุ้นเนาะ คุ้น เพราะว่าขนาดผมมาใกล้เนาะ มาถ่ายมานี่แบบนี้ก็ <coughs> บ่ได้ว่าสิมีอาการไล่ซนคนคืองัวบางเจ้าบางฝูงเนาะ เท่าที่ผมไปถ่ายมา พาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่เด็ดเลยเนาะครับตัวนี้ครับ มาเร็ว มาเร็ว มา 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 พาเบิ่งที่เด็ดครับ ที่ผมกลับมา รอบนี้ <laughs> กะย้อนงัวตัวนี้เนาะ มาพ้อหมู่บ้าน พ้ออยู่ในคอกเนาะ โอ้ ติดใจเลยครับ เป็นงัวติดลูกกระทบเนาะครับ ติดลูกกระทบ <coughs> หนังหนาเนาะ หนังหนา แข้งขาก็ดีเนาะ แข้งขาดี ขาบักใหญ่เลยเนาะ <coughs> ส่วนนมก็บ่มีติ่งเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับเอาที่ผมเบิ่ง แต่ก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใดเนาะ แนวมันบ่แม่นงัวเจ้าของเนาะ <coughs> ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ เบิ่งห่างๆ <coughs> คลิปหูขอบตา คอขาหน้าเนาะ เพศดำเบิดเนาะ <coughs> เป็นงัวติดลูกกระทบ แต่ก็ติดโบดพร้อมเนาะ ตอนนี้ของต้นยูคาเนาะ พอดีได้โอกาส <laughs> ถ่ายรูปงามๆเลยครับ ถ่ายงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ อันนี้เพิ่นซื้อมาเลี้ยงเนาะ เพิ่นซื้อมาเลี้ยง อู้ ถ่ายใกล้บ่ได้แล้วพี่น้องครับ ตัวใหญ่แฮงเนาะ ตัวใหญ่ ตัวงาม ลำตัวก็ยาวสมส่วนเนาะ สำหรับงัวตัวนี้ <coughs> ผมมาเห็นหมู่บ้านนี่ผมติดใจเลยเนาะ สำหรับงัวแม่นี่ เป็นงัวแม่สาวเนาะ งัวแม่สาว แต่ก็คือว่าเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของโรคลัมปีสกินกำลังระบาดเนาะ <coughs> แถวบ้านผมก็เห็นไปหลายคอกแล้วเนาะ ก็เพิ่นก็ ประกาศ ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เนาะครับ ทางกรมปศุสัตว์ทาง <coughs> หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่นก็เพิ่งได้นำ เข้าวัคซีนเนาะวัคซีนป้องกันสำหรับงัวที่เป็นโรค lumpy skin เนาะ <coughs> แต่เป็นวัคซีนป้องกันเนาะมันบ่แม่นว่าเป็นวัคซีนที่มารักษาตัวที่เป็นแล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็นแล้วก็ ต้องรักษาตามอาการนะครับพี่น้อง <coughs> ถ้าเห็นเป็นผื่นเป็นหยังขึ้นก็ เฮาสังเกตเบิ่งงัวเฮาดีๆนะครับ เห็นเป็นผื่นเป็นหยังขึ้นก็ฟ้าวตามหมอนะครับ ตามหมอมาฉีดยาพวกยาแก้แพ้หรือว่า <coughs> ถ้าเป็นหลายก็ รักษาไปตามอาการแล้ว ถามหมอเพิ่นเพราะว่า ทุกมื้อนี้หมอเพิ่นก็ฮู้เนาะ โรคมันมาจั่งใดต้องใส่ยาหยังเนาะ <coughs> ปรึกษาหมอเพิ่นหรือว่าเฮาก็ไปศึกษานำคอกที่เพิ่นเป็นแหน่ หรือว่าศึกษาทาง กรมปศุสัตว์เนาะศึกษาเบิ่ง เข้าไปในเพจในหยังเพิ่น ทุกมื้อนี้ก็ ศึกษาทาง <coughs> ออนไลน์ไปนำเนาะ มีช่องทางให้ศึกษาหลายครับ โอ้สำหรับงัวแม่นี่เนาะพี่น้อง มักคักเนาะ หมู่บ้านเพิ่น ได้ผสมไปเนาะหมู่บ้าน หมอมาผสมหลอดให้ <coughs> สำหรับงัวแม่นี่ขึ้นเป็นรอบสองเนาะเพิ่นว่า รอบแรกโค้มโตไป บ่ติดเนาะ เดี๋ยวสิปลดให้ มันของเนาะ ของต้นยูคา เนื้อหนังนี่มาเต็มเลยเนาะสำหรับงัวแม่นี่ครับ งามแห้งครับพี่น้อง สีก็เม็ดสีนี่ก็สุดยอดเนาะ แดง ลงจนฮอดขาเนาะลงจนฮอดเล็บ ก็สำหรับหมู่บ้านเนาะก็ลืมบอกไป เพิ่นได้ผสม CY096 ไว้เนาะ เดี๋ยวถ้าเพื่อมีโอกาสผ่านมาอีกเทื่อก็ สิพาพี่มาน้องมาเบิ่งเนาะว่าสิติดบ่ ให้ผ่านรอบไปก่อนเนาะ <coughs> ผ่านรอบไปก่อน ผมก็สิมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเพราะว่าก็หมู่บ้านก็บ่ได้ไกลกันปานใด <coughs> ผ่านไปผ่านมามาเฮ็ดงานก็ถ้าเฮ็ดงานแถวใกล้ๆก็บ่แน่เนาะครับอาจสิแวะเข้ามาเบิ่งสิแวะเข้ามาเบิ่งคือกันเนาะครับ <coughs> คือสิใช้เวลาบ่โดนเนาะครับสำหรับการผ่านไปผ่านมา <laughs> แต่คันมาโดนก็เอาเวลางานมาเบิ่งงัวจั่งซี้มันก็บ่คือเนาะครับเอาไปเฮ็ดงานไปรับจ้างเพิ่น เอาย่างออกมาทางนี้เร็วมันของเนาะพี่น้องครับ ของต้นยูคานะครับ <coughs> เออ มาพี่ เออ มามามาเนี่ย ยังกลับขึ้นไปทางเก่าอยู่ <laughs> เป็นงัวที่สมบูรณ์เนาะพี่น้อง แข้งขาใหญ่ <coughs> งัวติดลูกกระทบก็สิโครงสร้างใหญ่แบบนี้เนาะครับแต่สำหรับงัวตัวนี้ผมว่าเท่าที่เบิ่งก็สมบูรณ์แบบเนาะหน้าตาก็งามเนาะก็ถ้าเพิ่นยังบ่ขายไป หรือว่าจั่งใดก็ถ้าคลอดลูกออกมาก็ท่าเบิ่งลูกนะครับ ลูก CY <coughs>